บางคนเนี่ย1วันกินเป็น 10 เม็ดเลย แต่ไม่รู้ว่าได้สารอาหารที่ไม่เพียงพอ เพราะลืมดูฉลาก หมอก็อยากจะแนะนำนะครับ มันมีวิธีการดูแล้วกันนะครับ 1. การเลือกเรื่องของโอเมก้า3เนี่ยต้องมาจากปลาทะเลลึก อันที่2เนี่ยก็คือต้องไม่มีกลิ่นหืนหรือกลิ่นเหม็น เวลาที่เราเปิดขวดมันออกมานะครับเนาะแล้วขวดภาชนะเนี่ยต้องเป็นแบบทึบไม่มีแสงเข้า เพราะว่าการที่แสงมันเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้ fishoil ของเราเนี่ยมันเสียคุณภาพไปก็ได้นะครับ และสิ่งที่สำคัญคือต้องดูฉลากทุกครั้ง ค่าที่สำคัญของเรื่องการดูโอเมก้า3หรือ fishoil เนี่ยคือต้องมี 2 ค่าเรียกว่า EPA กับค่า DHA ซึ่ง EPA กับ DHA เนี่ยเป็นตัวสำคัญที่เกี่ยวกับลดการอักเสบในร่างกายและบำรุงสมองนะครับเนาะถ้าตามที่เขาแนะนำ recommendation เนี่ยสองตัวนี้เวลาบวกกันนะครับเนาะควรมากกว่า 500 นะครับมิลลิกรัมต่อเม็ดต่อ 1 เม็ดนะขอเน้นนะต่อ
มิลลิกรัมมิลลิกรัมต่อ 1 เม็ดเดียว
1 เม็ดควรมากกว่า 500 มิลลิกรัมนะครับถึงเราพูดได้ว่ามันเป็นเรียกว่า fishoil ที่มีคุณภาพ
การซื้อโอเมก้า3หรือ fishoil มา ถ้าเราเก็บที่บ้านนะควรเก็บในตู้เย็นหน่อยละกัน เพราะเมืองไทยเป็นประเทศร้อนเนาะแล้วถ้าคุณเอาน้ำมันเนี่ยอยู่ในความร้อนนานๆ มันก็จะเสียคุณภาพของน้ำมันปลาไปถูกไหมคะ แล้วฉะนั้นพอคุณแช่ตู้เย็นเสร็จปุ๊บเวลาคุณจะกินนะให้เช็คก่อนเสมอว่าตัวโอเมก้า3มันยังใสอยู่ ไม่ใช่มันขุ่นเนาะ ขุ่นก็แปลว่าใช้ไม่ได้แล้ว ถ้าคุณกินแบบขุ่นๆเข้าไปแทนที่คุณจะได้โอเมก้า3อ่ะคุณได้แต่น้ำมันที่เสียนั่นจะมีการอักเสบมากกว่าเดิม